สวัสดีครับ ผมเป็น เจ ดี DIY แท่นตัดเหล็กไฟเบอร์นะครับ มันมีอุปกรณ์นะครับ หรือว่านี่นะนะชิ้นส่วนนะต่างๆนะครับ เมื่อใช้งานเป็นเวลานาน มันจะชำรุดนะครับ มันเสียมันก็ต้องอาซ่อมบำรุงนะครับ ผมแก้ไขกันนะครับ ไอ้ส่วนที่ซ่อมบำรุงมันจะต้องนะครับ ซ่อมไม่แพงนะครับผมไอ้ส่วนไหนมันซ่อมแพงซ่อมไม่คุ้มนะครับ ผมไม่ต้องซ่อมนะครับ ผมเดี๋ยวนี้เครื่องมือมันไม่แพงนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ผมว่าอุปกรณ์นะครับหน่อยชิ้นส่วนไหนมันเสียก่อนและซ่อมไม่แพงนะครับ แล้วมาซ่อมกัน ชิ้นส่วนนะครับนี่ที่ใช้งานเป็นเวลานาน ชิ้นส่วนที่มันจะเสียก่อนนะครับ ตรงนี้เลยนะนี่ตรงสวิตช์ตรงนี้เพราะว่านี่นะครับหน้า contact นะครับนี่อ่ามันจะแตะปล่อยแตะปล่อยอย่างนี้อ่าอย่างนี้นะครับ แตะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็จะปล่อยนะครับ ผมกระแสไฟนะครับ มันจะทำให้ร้อนนะครับ ร้อนแล้วตรงเนี้ยจะชำรุดก่อนนะครับนี่ตามประสบการณ์ที่ใช้แท่นตัดเหล็กไฟเบอร์กันมานะครับ ผมไอ้ส่วนที่สองนะครับนี่ที่มันจะเสียแล้วมันจะซ่อมไม่คุ้มด้วยนะครับ ก็คือทุ่นและไดตรงนี้นะครับในตรงนี้นะครับผมไอ้ตรงเรียกมอเตอร์ก็ได้นะครับ ผมที่จะทำให้ ใบตัดเหล็กนะครับ มันหมุนได้นะตรงนี้นะครับ มันจะไหม้นะครับ ผมเมื่อใช้เวลา นานนะครับ แต่มันจะไหม้ที่หลังสวิตช์สวิตช์จะเสียก่อนนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะซ่อมไม่คุ้มนะครับ มันซ่อมไม่คุ้ม เพราะเดี๋ยวนี้นะครับ เครื่องมือนะครับ ผมเครื่องมือช่างราคาก็ถูกมาเยอะแล้วนะครับ แท่นตัดเหล็กไฟเบอร์อ่าอันนี้ก็แค่พันกว่าบาทนะครับ ผมถ้ามันมีปัญหาเรื่องนะครับมอเตอร์ไหม้นะครับ อันนี้ก็คือซื้อใหม่เลยนะครับ ไอชิ้นส่วนที่ยังใช้ได้ก็อาจจะเก็บไว้ทำเป็นอะไหล่ได้นะครับ ไอตรงนี้มันจะมีแปรงถ่านด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแปรงถ่านนะครับ แปรงถ่านนะครับที่ผมเคยใช้แท่นตัดเหล็กไฟเบอร์มานะครับ มันไม่เคยหมดสักทีเลยนะครับนี่ครับผม นี่นะครับเนี่ยแปรงถ่านนะมันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ อ่าไอ้เครื่องนี้นะครับ ผมที่ผมจะซ่อมบำรุงไอ้ตรงนี้นะครับ มันมันเริ่มชำรุดไอ้เริ่มมันหน้าสัมผัสนะครับ หน้า contact มันสัมผัสไม่ค่อยดีนะกระแสไฟมันเดินไม่ค่อยเรียบนะครับผมเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับไอ้ไอ้ส่วนแปรงถ่านตรงนี้นะครับ มันไม่หมดนะครับ ไม่ต้องไป <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ผมมันจะมีสองส่วนนะครับ ที่จะเสียก่อนนะครับ ผมสวิตช์เสียก่อนแล้วก็มอเตอร์นะครับ เสียที่หลังแต่มันเสียแล้วต้องซื้อใหม่กันเลยนะครับ เดี๋ยวมา ลองตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับ ผมว่ามันมันมันเริ่มเสียแล้วอาการมันเป็นยังไงนะครับ มาดูอาการเสียของสวิตช์กันนะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับผม เอาเนี่ยนะครับ เอามันหายไปแล้ว <laughs> มา นี่นะครับนี่นะครับเนี่ยกดกันเต็มๆนะครับนี่ปลั๊กยังเสียบอยู่นะครับ เอาไม่ติดซะแล้วนะครับ เนี่ยนิดนะมันไม่สัมผัสแล้วนะครับหน้าสัมผัสมันไม่สัมผัสแล้วนะครับผม อ่าผมมีนะครับอันนี้มันเป็นสวิตช์ของแท่นตัดไฟเบอร์นะครับไอไอเครื่องที่แล้วที่มอเตอร์มันไหม้ ที่จริงมันไหม้ที่หลังสวิตช์สวิตช์นี้เป็นสวิตช์ที่เปลี่ยนมาด้วยนะครับอ่าไอไอที่มันติดมากับเครื่องนะครับมันเสียไปก่อนแล้วนะครับไอตัวนี้มันเป็นตัวเปลี่ยนนะครับพอเปลี่ยนก็ใช้งานได้อีกพักหนึ่งนะครับแล้วมอเตอร์มันก็ไหม้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดนะครับสวิตช์นะครับตัวนี้นะครับที่เคยซื้อมาเปลี่ยนนะครับของแท่นตัดไฟเบอร์นะครับตัวที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนอ่าสวิตช์ตรงนี้นะครับถอดออกมาแล้วจะมาเปลี่ยนใส่นะครับสวิตช์อ่าท่อนแท่นตัดไฟเบอร์ตัวนี้นะว่ามันมันใส่กันได้นะครับก็มองภายนอกนะครับนี่นะครับมันจะอ่ะมันจะ ใกล้เคียงกันนะครับผมเดี๋ยวจะถอดนะครับแล้วก็นำสวิตช์นะครับนี่ไอตัวนี้นะครับมาเปลี่ยนใส่ นะครับผมถ้าถ้ามันไม่มีอะไรตรงนี้นะครับอะไรเก่าตรงนี้เพราะว่าสวิตช์เนี่ยมันราคา ก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับประมาณนี้นะครับบวกลบนะฮะแล้ว อ่ะ ครับผมเนี่ยติดเข้ามานิดหน่อยครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลงมือนะครับซ่อมบำรุงนะครับตรงสวิตช์นี่นะครับ อ่ะแท่นตัดไฟเบอร์กันเลยนะครับ ก่อนถอดนะครับนี่เพื่อไปดูสวิตช์ภายในนะครับเพื่อเปลี่ยนนะครับมันจะต้อง ถอดปลั๊กก่อนนะครับผมก็เครื่องมือช่างนะครับที่มันเป็นราคาแบบเขาเรียกว่าราคาพื้นฐานราคาธรรมดานะครับ มันถอดง่ายนะครับอ่าไอ้ตรงสกรูนะครับมันก็จะเป็นสกรูแฉกธรรมดานะครับเนี่ยถ้ามันเป็นเครื่องมือช่างแบบ แบรนด์เนมนะครับอ่าเครื่องมือช่างที่มันมีราคาสูงๆนะครับบางที นะครับสกรูมันเป็นสกรูเฉพาะนะครับไอ้ไอ้ไอ้ไขควงแฉกแบบนี้มันมันก็ไขไม่ได้แต่อันนี้ไขง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะไขออกให้หมดนะครับเดี๋ยวจะ ให้ดูสวิตช์ภายในกันนะครับ แกะฝาครอบนะครับที่มือจับนะครับออกมาแล้วนะครับผม ก็สายไฟนะครับมันก็มีสายไฟอันนี้จากปลั๊กนะครับนะนะ นี่นะครับสายไฟจากปลั๊กนะครับมันก็ มันมีมันมาสามเส้นอันนี้มันเป็นสายสายดินนะครับอ่าสายดินก็ ไม่ไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับผม สายนะครับมันจะมีสองเส้นนี่ตรงนี้นะครับสองเส้นมันจะมาเข้าสวิตช์ทั้งคู่เลยนะครับนี่นะ แล้วมันก็ออก สองเส้นนะครับนี่นะครับมันออกสองเส้นไป นะครับมันไปมอเตอร์นะครับมันก็มีวงจรไฟฟ้าแค่นี้นะครับนี่เวลากดสวิตช์ อ้าว หน้า contact มันจะไปแตะกันแล้วก็มันก็จะส่งไฟไปที่มอเตอร์ได้นะครับเวลาปล่อยนะครับกระแสไฟมันก็ถูกตัดนะครับมอเตอร์มันก็มันก็จะหยุดทำงานนะครับผมแต่ตัวเนี้ยนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับก็เนี่ย คลายคลายสกรูออกมานะครับผม อันนี้เป็นตัวที่นะครับเตรียมเอาไว้นะครับผมมันมันจะขนาดมันจะเท่ากันเลยนะครับผมมัน ผมเรียกว่ามันเป็นสวิตช์ standard นะครับผมที่มันใช้ร่วมกันได้นะครับหรือว่าเรียกว่าสวิตช์โหล <laughs> นะครับผมมันมันมันก็เลยนะครับนี่มันใช้ร่วมกันได้ขนาดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวก็จะคลายสกรูนะครับมันไม่ต้องบัดเกียร์อะไรกันเลยนะครับคลายสกรูแล้วก็มาเสียบเข้ากับนี่นะครับ ไอ้สวิตช์ตัวที่จะเปลี่ยนนะครับขันสกรูให้แน่นแล้วก็เอาไปประกอบเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวไปลองใช้งานดูนะครับเปลี่ยนสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ นำฝาครอบมือจับตรงนี้นะครับ มาใส่เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับมัน มันต้องเล็งนะครับให้ตรงกันนะครับผม ไม่ตรงอีกแล้วนะครับอ่าตรงแล้วนะ <laughs> ก็ ท่านที่เป็นช่างอยู่แล้วนะมันมันก็เป็นเรื่องนะครับ อ่าเปลี่ยนกันไม่ยากนะครับผมพอดีของผมมันเสียกันจริงๆนะครับก็เลยมารีวิวให้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวจะ นำสกรูนะครับที่ถอดออกมานะครับผมก็ใส่ล็อกนะครับให้แน่นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปไปไปใช้งานให้ดูกันนะครับ เปลี่ยนสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะใช้งานให้ดู ใช้งานได้ ตามปกติแล้วนะครับผมก็ในส่วนเปลี่ยนสวิตช์มันก็ใช้ต้นทุนไม่สูงนะครับมันก็คุ้มค่าในการเปลี่ยนในการซ่อมบำรุงนะครับถ้าส่วนอื่นนะครับนี่ในการซ่อมบำรุงมันใช้ราคาเยอะนะครับผมมันมันก็ไม่คุ้มค่าในการซ่อมบำรุงนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ